เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ ด้วยแรงบุญ ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ มาเกื้อหนุน ด้วยเมตตา วันฟ้าเปิด กำเนิดแห่งบุญคุณ เป็นต้นบุญพระคุณที่นำพา
เชิญคุณหมอสุนทรคงหอมคุณทิติรักษ์ตั้งชัยเกียรติจุดเทียนมหามงคลต้นที่หนึ่งครับ ภวจรุณกุล คุณศศินาวสินทการจุด ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณเทวินคุณพรทิพย์กิจ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ กำนันสุภาพคุณพรทิพาศรีมงคล จุดเทียนมหามงคลต้นที่สี่ครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุธีคุณสุดาสารประสาน จุดเทียนบูชาบายสีเทพ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณประชาคุณจันทราบุญประเทือง จุดเทียนบูชาบายสีเทพผ่านที่สองครับ ผ่านบายสีเทพ อานันต์สิริบวร จุดเทียน บูชาบายสีเทพผ่านที่สองครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณพรปวีทรัพย์เลี่ยมทอง จุดเทียนบูชาบายสีพรหมผ่านที่สองครับ อริยเทวามหาเนมิตังศิลปังนามังโยธาวิเศตัง ปฏิกรมังภวันตุเมภวันตุเตภวันตุโน อาคัสสายะอาคัสสายเอหิเอหิมามะมามาวันทามิ นีเงินพระเมตานีทองบัดนี้จะได้น้อมอัญเชิญ องค์บรมครูพนึกพรังสร้างบารมีเดโอมอาภเวเนรมิตวรัมรงราชพิธียาวรี36ห้องสามในทองคำประดับด้วยเพชรนิลจินดาล้วนแต่ของล้ำค่าอันเป็นทิพย์ บัดนี้บารมีพระเดชพระคุณพระอาจารย์กมลภวราสโกท่านเจ้าอาวาสวัดพุทธภักวนารามทั้งท่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาคุณนรินทร์เกียรติมาลาวงศ์คุณรัตนาเกียรติมาลาวงศ์พร้อมคณะ ได้จับพระพาชัยถวายการต้อนรับคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ได้จับพระพาชัยถวายการต้อนรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพเทวดาจึงจะได้กราบขอความเมตตาองค์บรมครูช่วยโอมอานภเวเนรมิตวรำรงราชพิธีในการละบดลนี้ ฟังเพลงนี้ขอเสียง โคกนิดหนึ่ง กล่าวคำนอบน้อมแด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โดยพร้อมเพียงกันเถิด อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สุวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง สา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยโสภะคะวา สมเด็จพระพุทธเจ้าใหญ่ อะระหังพุทโธ อะโอ ข้าพเจ้า ศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้า นอบน้อมนมัสการ ที่ นอบน้อมนมัสการ สมเด็จพระพุทธเจ้าพระพุทธไสยมงคล พระพุทธเมตตา เจ้า ขอนอบน้อมอาราธนาบารมีธรรม เถระ พระสังกัจจายนะเถระ หลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดร หลวงปู่ดูพรหมปัญโญ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ติ ทักโร หลวงพ่อกบเขาสาริกา ที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือ แล้วนั้น ขอจงเป็นพลานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์พิธีการ ยังอารามสถานแห่งนี้ จงเปิดดวงชะตาชีวิตของข้าพเจ้า ขอเบิกบุญบารมี
สวนธรรมแห่งนี้ เป็นที่ให้ร่มเย็น หวนคืนอีกครั้ง แผ่นพื้นธรณีที่เห็น งามโดดเด่น ให้เป็นศูนย์กลางแห่งธรรม งามโดดเด่น ให้เป็นศูนย์กลาง ที่เป็นบุญ